แผนกบริการผู้ป่วยนอกเฉพาะทางชั้น2ยินดีให้บริการค่ะ แนะนำสมาชิกนะคะ หัวหน้าสุรัตดาค่ะ พยาบาลนิดค่ะ พยาบาลเรนู พยาบาลจอมแจม พยาบาลบีม ผู้ช่วยนกค่ะ ผู้ช่วยแนน ผู้ช่วยน้ำผึ้ง ผู้ช่วยป๊อป ผู้ช่วยนัท และแม่บ้านแดงค่ะ สวัสดีผู้รับบริการทุกท่านนะคะ วันนี้พยาบาลยิ้มสวยจะมาแนะนำขั้นตอนการเข้ารับบริการที่คลินิกเฉพาะทางชั้น2 ขอให้ผู้รับบริการทุกท่านนั่งเงียบๆ ไม่ส่งเสียงดัง และดูวิดีโออย่างตั้งใจนะคะ เพื่อจะได้รับทราบขั้นตอนการเข้ารับบริการค่ะ เมื่อผู้รับบริการมาถึงโรงพยาบาล ให้ผู้รับบริการไปเปิดบัตรที่ตู้บริการชั้น1เพื่อรับใบนำทางค่ะ ในใบนำทางจะแสดงคิวรวมของโรงพยาบาล ผู้รับบริการสามารถดูได้จากใบนำทางนะคะสำหรับผู้รับบริการที่มีเจาะเลือดเอ็กซเรย์ให้ผู้รับบริการไปรับบริการเจาะเลือดที่ห้องเจาะเลือดก่อนให้เรียบร้อยนะคะ หลังจากที่ผู้รับบริการได้รับใบนำทางแล้ว หรือเจาะเลือด หรือเอ็กซเรย์เรียบร้อยแล้ว ให้ผู้รับบริการขึ้นมารอที่ชั้น2ค่ะ เมื่อขึ้นมาถึงแล้ว ให้ผู้รับบริการนั่งพักก่อนอย่างน้อย 10-15 นาทีก่อนวัดความดันนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ความดันสูงจนเกินไปค่ะ จากนั้นให้ผู้รับบริการชั่งน้ำหนัก วัดส่วนสูง และวัดความดัน จดบันทึกไว้ให้เรียบร้อยนะคะ จุดชั่งน้ำหนักวัดความดันวัดส่วนสูง จะอยู่หลังเก้าอี้นั่งของท่านนะคะ จากนั้นให้ผู้รับบริการมานั่งรอที่เก้าอี้ เพื่อรอคิวพยาบาลเรียกซักประวัติก่อนเข้าพบแพทย์นะคะ พยาบาลจะเรียกคิวตามคิวรวมของโรงพยาบาลค่ะ จุดซักประวัติคลินิกเฉพาะทางชั้น2จะมีดังนี้นะคะ 1. จุดซักประวัติคลินิกสูตินรีเวชกรรมค่ะ 2 และ 3 จุดซักประวัติคลินิกอายุรกรรม 4 จุดซักประวัติคลินิกกุมารเวชกรรม 5 จุดซักประวัติคลินิกศัลยกรรม 6 จุดซักประวัติคลินิกตาค่ะ ขณะรอรับบริการ หากผู้รับบริการท่านใดมีอาการผิดปกติ หรือต้องการความช่วยเหลือเร่งด่วน เช่น หน้ามืดตาลาย วิงเวียนศีรษะ จุกแน่นหน้าอก หายใจไม่ออก หรือกรณีเด็กเล็กที่มีไข้สูง หรือมีประวัติชักจากไข้สูง ให้แจ้งเจ้าที่โดยทันทีนะคะ เพื่อป้องกันภาวะแทรกซ้อนขณะรอตรวจ และจะได้ให้ความช่วยเหลือได้ทันท่วงทีค่ะ ก่อนจากกันในวันนี้ อย่าลืมสแกน QR Code เพื่อประเมินความพึงพอใจ ให้กับเจ้าหน้าที่คลินิกเฉพาะทางชั้น 2 ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ขอให้ผู้รับบริการทุกท่านนั่งรอตรวจอย่างเงียบๆ ไม่ส่งเสียงดังนะคะ เนื่องจากผู้รับบริการค่อนข้างเยอะจำนวนเจ้าหน้าที่น้อย อาจจะทำให้ล่าช้าบ้าง เจ้าหน้าที่ทุกคนจะให้บริการทุกท่านโดยเท่าเทียมกันค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบนะคะ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ
Wow.